Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธร ลึกวิไลนะคะ รหัสนิสิตนักศึกษา ศูนย์สามสาม ค่ะ วันนี้จะมาวิเคราะห์นิทานพื้นบ้านเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ค่ะ เนื้อเรื่องย่อมีดังนี้ค่ะ มีชายหนุ่มนะคะ นามว่าทองค่ะ วันหนึ่งเขาได้ไปทำนาตั้งแต่เช้าตรู่จนกระทั่งสายค่ะ เกิดความหิวมาก แต่ผู้เป็นแม่ก็ยังไม่นำกล่องข้าวมาให้เขาสักที จนผู้เป็นแม่นำกล่องข้าวมาให้ เขาจึงได้เห็นว่ากล่องข้าวนั้นเล็กมาก และเขากำลังหิวโหยอยู่ เขาจะไปอิ่มอะไร จึงได้เกิดการต่อว่าผู้เป็นแม่ขึ้น แต่แม่นั้นก็ได้ตอบกลับผู้เป็นลูกนะคะ ว่าถึงกล่องจะเล็กแต่แม่ก็นำมาให้โดยที่อัดแน่น แต่ทองก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ ได้กระชากกล่องข้าวจากมือของผู้เป็นแม่จนผู้เป็นแม่นั้นล้มลงค่ะ ด้วยความที่ว่าหิวโหยเขาจึงรีบกินข้าวจนกระทั่งเขาอิ่มค่ะ เขาจึงได้เห็นว่าข้าวที่แม่เขานำมาให้นั้นแน่นจริงๆ เพราะเขาอิ่มแล้วแต่ข้าวก็ยังเหลืออยู่ค่ะ เขาจึงได้หันกลับไปมองผู้เป็นแม่ค่ะ จึงได้เห็นว่าล้มสติจนสิ้นลมหาย ล้มหมดสติจนสิ้นลมหายใจไปแล้วค่ะ เขาจึงได้รู้สึกผิดนะคะ และสำนึกผิด จึงได้สร้างพระธาตุขึ้นมาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่และเพื่อบรรจุกระดูกของผู้เป็นแม่นะคะ พระธาตุนั้นมีนามว่าพระธาตุกล่องข้าวน้อยค่ะ เรื่องกล่องข้าวน้อยนะคะ สาระสำคัญเลยของเรื่องนั้นก็คือความโกรธจนขาดการยับยั้งสติจนกระทั่งเกิดการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ฉากในเรื่องนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยเลยนั้นก็คือทุ่งนาค่ะ แล้วก็ที่พระธาตุกล่องข้าวน้อยค่ะ ตัวละครนะคะ จะมีแค่สองตัวละครเท่านั้น ซึ่งมีลูกชื่อว่าทองแล้วก็หญิงชราค่ะ ผู้เป็นแม่ ในเรื่องนี้นะคะ แสดงให้ถึงอารมณ์ของความสะเทือนใจของผู้เป็นลูกค่ะ ที่มีนิสัยใจร้อนวู่วาม และทำอะไรที่ขาดสติค่ะ จนทำให้ผู้เป็นแม่นั้นได้เสียสติ เอ้ย ได้เสียชีวิตลงค่ะ สำนวนภาษานะคะ เรื่องนี้เป็นบทร้อยแก้วค่ะ ที่บรรยายประกอบกับบทสนทนาค่ะ จนทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่าย มีเนื้อหาไม่วกวนค่ะ บทสรุปของเรื่องนี้นะคะ นิทานเรื่องนี้คือให้ความคิดที่ว่าเมื่อสำนึกผิดได้ก็สายเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์สมบัติ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหก ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์หนังสือนิยายเรื่องคิมจียองเกิดปี แปดสอง ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอพูดถึงเรื่องราวย่อๆของหนังสือนิยายเล่มนี้ก่อนนะคะ หนังสือนิยายเล่มนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิมจียองค่ะ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะแบ่งออกเป็นช่วงๆ เริ่มตั้งแต่เกิด เรียน ทำงาน แต่งงาน และลาออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูกค่ะ เนื้อเรื่องจะเริ่มจากอยู่ๆคุณคิมจียองก็กลายเป็นคนหลายบุคลิกทำให้สามีของเธอต้องไปปรึกษากับจิตแพทย์เพื่อหาสาเหตุว่าทำไมเธอถึงกลายเป็นคนหลายบุคลิกค่ะ และเนื้อเรื่องก็จะพาเราย้อนกลับไปตั้งแต่คุณคิมจียองเกิดมาค่ะ เมื่อดิฉันได้อ่านหนังสือนิยายเล่มนี้แล้วนะคะทำให้ดิฉันเข้าใจว่าสาเหตุที่ทำให้คุณคิมจียองกลายเป็นคนหลายบุคลิก เนื่องจากสังคมในเกาหลีใต้เป็นสังคมแบบปิตาธิปไตย หรือสังคมชายเป็นใหญ่ทำให้เธอถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียม เธอจึงอยากจะกลายเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คิมจียอง เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมค่ะ หนังสือนิยายเล่มนี้นะคะ มีการนำเสนอเรื่องได้น่าสนใจ เนื่องจากมีความสร้างสรรค์ในการเล่าเรื่องที่แบ่งออกเป็นสองช่วงค่ะ คือช่วงเวลาปัจจุบันและช่วงเวลาในอดีต เริ่มเรื่องเนี่ยจะเล่าถึงปีปัจจุบันก่อนจะย้อนกลับไปในอดีต ซึ่งเป็นปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ปีที่คุณคิมจียองเกิดมาค่ะ และไล่เรียงมาจนถึงปีคศสองพันสิบหก ซึ่งเป็นปีปัจจุบันค่ะ และเนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆในหนังสือนิยายเล่มนี้เป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงหลายๆคนเคยพบเจอ จึงทำให้ผู้อ่านมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครได้ค่ะ และหนังสือนิยายเล่มนี้นะคะ มีการเล่าโดยบุคคลที่สาม การบรรยายเรื่องเนี่ยจะแทรกด้วยบทสนทนาโดยบุคคลที่สาม คือคุณจิตแพทย์ที่คิมจียองเนี่ยรักษาอาการโรคหลายบุคลิกนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าในทุกๆการบรรยายที่เรียกตัวละครคิมจียองว่าคุณคิมจียองเนี่ยจะเป็นการบรรยายของจิตแพทย์นะคะ ที่บรรยายถึงความรู้สึกอารมณ์ความคิดของคุณคิมจียองค่ะ และหนังสือนิยายเล่มนี้นะคะ ได้แฝงข้อคิดไว้หลากหลายค่ะ มีหลายฉากเนี่ยจะให้เห็นได้ว่าคุณคิมจียองเจอเรื่องหนักใจและไม่เห็นด้วย แต่เธอกลับทำได้เพียงแสดงความคิดเห็นในใจเพียงเท่านั้นค่ะ คุณคิมจียองเนี่ยอยากจะพูดตอบโต้ในสิ่งที่ไม่เห็นด้วย แต่กลับไม่กล้าพูดออกมา เพราะกลัวจะถูกหาว่าแปลกแยกค่ะทำให้เราได้ข้อคิดได้ตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมทางเพศค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นตัวแทนหลักที่แสดงให้เห็นว่าเกิดเป็นผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิต และมีเป้าหมายเป็นของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษามารศรีรหัส หกสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เพลง Undo นะคะ ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์เราก็ไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้ายผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวยังรักเธอเท่าไร และได้เทำร้ายเธอไปอีกนาน เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันที่ทำให้เธอเสียใจ เธอได้ยอมกลับมาอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมแก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากฟังเพลงจบไปแล้วค่ะ เพลงนี้นะคะก็จะวิเคราะห์ได้ว่าเอ่อมันให้ความรู้สึกถึงการอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ของคนรักกันทั้งสองคนค่ะ ก็คือเอ่ออันดูอะค่ะมันมีความหมายว่า ลบล้างค่ะ หรือว่าเลิกทำค่ะ แต่ว่าในที่นี้คือลบล้างคือเขาอะอยากจะกลับไปลบล้างความผิด แล้วก็อยากจะกลับไปแก้ไขความผิดที่เขาได้เคยทำค่ะ แล้วก็อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ หรือว่าทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
น้ำท่วมเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้รับระเบิด กระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ได้แถลงเมื่อวันเสาร์ว่า กับระเบิดของเกาหลีเหนือ บางส่วนถูกกระแสน้ำพัดข้ามพรมแดนเข้าไปในเกาหลีใต้ ทำให้กองทัพต้องระดมกำลังออกค้นหา โดยโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ระบุว่า พบกับระเบิดของเกาหลีเหนือในแม่น้ำในฝั่งของเกาหลีใต้ แต่ไม่มีดินระเบิดและตัวจุดระเบิดภายใน สันนิษฐานว่าอาจถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำ เกาหลีใต้กำลังพยายามค้นหาพื้นที่ใกล้แม่น้ำฮันและแม่น้ำดำแดซอน เพื่อดูว่ายังมีกับระเบิดของเกาหลีเหนือหลงเหลืออีกหรือไม่ นอกจากนี้ยังได้ติดประกาศและแจกใบปลิวเตือนประชาชนและขอให้ต่อทางทันทีที่พบวัตถุต้องสงสัย ข้อเท็จจริงของข่าวนี้ก็คือ ระเบิดของเกาหลีเหนือถูกกระแสน้ำพัดไปทางเกาหลีใต้ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะ พบกับระเบิดของเกาหลีเหนือในแม่น้ำฝั่งของเกาหลีใต้ แล้วก็เกาหลีใต้พยายามค้นหากับระเบิด ค่ะ ต่อไปเป็นการพิจารณาความเชื่อของข่าวนะคะ ทางกองทัพจะต้องระดม กำลังออกค้นหา แต่ว่าไม่มีดินระเบิดและตัวจุดระเบิด ดูว่ายังมีระเบิดของเกาหลีเหนือหลงเหลืออีกหรือไม่ ค่ะ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คือกับของกับระเบิดของเกาหลีเหนือบางส่วนอะถูกกระแสน้ำท่วมพัด ข้ามพรมแดนไปในเกาหลีใต้ทำให้กองทัพต้องออกระดมค้นหา ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปรพีปันเงิน รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสาม วันนี้จะมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาภาษาไทยค่ะ แฝกเป็นหญ้าชนิดหนึ่ง ขึ้นเป็นกอ ใบแบนยาว ใช้มุงหลังคา และใช้ทำยา เป็นพืชที่มีระบบรากลึก เมื่อปลูกแล้วจะช่วยรักษาหน้าดิน พระองค์จึงทรงแนะนำให้นำหญ้าชนิดนี้ไปปลูกเป็นขั้นบันได เพื่อเป็นการป้องกันการพังทลายของหน้าดิน เพราะเมื่อฝนตกลงมา หญ้าแฝกจะช่วยดูดซึมน้ำไว้ ไม่ทำให้หน้าดินและน้ำไหลลงไปสู่ที่อื่น ทำให้เขตพื้นที่ในแถบนั้นมีความชุ่มชื้น โจทย์ก็คือ พระองค์ในที่นี้หมายถึงใคร กอไก่ พระสงฆ์ ขอไข่ พระพุทธรูป คอควาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งองู ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จากการวิเคราะห์นะคะคำตอบก็คือข้อคอควาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะใช้ลักษณะนามแทนพระมหากษัตริย์ว่าพระองค์ค่ะ ส่วนพระสงฆ์จะใช้ลักษณะนามว่ารูปหรือองค์ พระพุทธรูปใช้ลักษณะนามว่าองค์ ส่วนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใช้ลักษณะนามทั่วไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณพร พวงจันทร์ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด จะมาวิเคราะห์คลิป YouTube ในหัวข้อรายการ แฮชแท็ก สรุปข่าว แก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้ากับเหยื่อ แรงงานไทยโดนหลอกไปกัมพูชา รายการ แฮชแท็ก เป็นรายการที่กล่าวถึงประเด็นข่าวร้อนที่ขึ้นอันดับ แฮชแท็ก หนึ่งถึงสิบ ใน Twitter เพื่อเอาข้อมูลมาสรุปประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ นำข้อมูลที่รวบรวมมาสรุปประเด็นว่าเหตุการณ์นั้นจริงเท็จแค่ไหน ตรงตามที่คนพูดถึงกันหรือเปล่า ในประเด็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทางรายการได้พูดถึงจุดเริ่มต้นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เกิดขึ้นประมาณเดือนตุลาคมของปีที่แล้ว หลายๆคนเริ่มได้ข่าวว่าจะมีบุคคลโทรเข้ามาแจ้งชื่อ นามสกุลของเราพร้อมข้อมูลเล็กน้อย อ้างว่าเรามีส่วนในการกระทำความผิดทางกฎหมาย เช่น มีพัสดุต้องห้ามส่งมาหาเราจากต่างประเทศ หรือบัญชีของเราเกี่ยวข้องกับธุรกิจการฟอกเงิน แล้วอ้างว่าตนนั้นเป็นคนของหน่วยงานของรัฐบาล หรือมาจากบริษัทเอกชนที่น่าเชื่อถือ โน้มน้าวหรือบังคับขู่เข็นให้โอนเงินเข้าบัญชี บัญชีที่โอนเข้าไปนั้นจะเป็นบัญชีม้า บัญชีม้าคือบัญชีของคนที่รับจ้างเปิดบัญชีซึ่งผิดกฎหมาย ถ้าเหยื่อโอนเงินแล้วจะโยกย้ายเงินทันที เพื่อป้องกันการอายัดเงินในบัญชี อันนี้คือหลักการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผลจากการสืบสวนของตำรวจในปีที่แล้ว มีผู้เสียหายหนึ่งกว่า หนึ่งพัน ราย มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จากการสืบสวนของตำรวจ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้อยู่ในประเทศกัมพูชา โซนไชน่าทาวน์ ซึ่งมีนายทุนเป็นเหล่าคนจีน หลอกให้คนไทยเข้าไปทำงาน โดยกลุ่มนายทุนเหล่านี้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของแก๊งค้ามนุษย์อีกด้วย จุดเริ่มต้นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกิดจากกลุ่มคาสิโนที่ขาดรายได้ในช่วงโควิด เริ่มต้นจากเว็บพนัน หลอกให้คนไทยไปทำงานโดยมีนายหน้าจัดหา ซึ่งเป็นคนไทย แรงงานเหล่านั้นโดนบังคับให้ทำงาน เชิญชวนคนให้มาเล่นพนันออนไลน์ รวมถึงเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังระบาดหนักอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ สิ่งที่น่าสนใจของรายการนี้คือมีการสรุปประเด็นให้เข้าใจง่ายรวบรัด และทางรายการได้มีการรวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างๆ หรือที่เคยนำเสนอข่าวรวมถึงบทความที่น่าสนใจทำให้ได้ทราบถึงข้อมูลและความเป็นมาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนจันทร์ชูทอง รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเจ็ด มาวิเคราะห์เนื้อหาในบทเรียน ที่เลือกมาเป็นแบบเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมเล่มนี้นะคะ เป็นเนื้อหาของ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ เนื้อหาในเรื่องก็จะมีหลายเรื่องแต่ที่หยิบยกนะคะ เป็นเรื่องนิทานเวตาลค่ะ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เรื่องนิทานเวตาลกันเนี่ย เรามาฟังเนื้อหาคร่าวๆนิทานเวตาลกันนะคะ ณ แคว้นแคว้นหนึ่งในอินเดียนะคะ มีกษัตริย์องค์หนึ่งนามว่าวิกรมาทิตได้ครองราชย์มาด้วยความผาสุกต่อมา ได้มีโยคีชื่อสานติศีลได้นำผลไม้มาถวายทุกวันทุกวัน ซึ่งทำให้พระวิกรมาทิตเนี่ยแปลกใจเป็นอย่างมาก ต่อมาผลไม้นั้นเนี่ยกลายเป็นทรัพย์สินเงินทอง พระวิกรมาทิตตอบแทนโยคี โดยที่จะทำตามคำขอของโยคีทุกอย่างเลยนะคะ โยคีจอมเจ้าเล่ห์เนี่ยได้ขอให้พระวิกรมาทิตนำเวตาลมาให้ตนเพื่อประกอบพิธีบูชายัญนะคะ พระวิกรมาทิตซึ่งเป็นผู้ที่มีสัจจะมั่นเนี่ยได้นำตัวเวตาลมาให้โยคีเจ้าเล่ห์แต่กว่าจะนำมาได้เนี่ยเวตาลก็พยายามหน่วงเหนี่ยวด้วยการเล่านิทานทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ เรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยจะทำคำถามให้พระวิกรมาทิตตอบนะคะ โดยมีข้อแม้ว่าห้ามให้พระวิกรมาทิตพูดอะไรเลย และหากพระวิกรมาทิตพูด เวตาลก็จะกลับไปที่ต้นอโศกดังเดิมนะคะ แต่พระวิกรมาทิตผู้มีปัญญาก็อดไม่ได้ที่จะตอบคำถามนะคะ จึงทำให้เวตาลกลับไปที่เดิม และเป็นดังนั้นทุกครั้งจนเรื่องสุดท้ายนะคะ พระวิกรมาทิตไม่ทราบคำตอบ ก็นิ่งเงียบไม่ตอบ เวตาลพอใจเป็นอย่างมากที่พระวิกรมาทิตไม่ย่อท้อและมีความกล้าหาญนะคะ ทำให้เวตาลบอกความจริง ถึงความคิดของโยคีเจ้าเล่ห์นะคะ ว่าแท้จริงแล้วโยคีต้องการตำแหน่งราชาแห่งพิทยาธร โดยจะเอาพระวิกรมาทิตเนี่ยไปบูชายัญนะคะ และเวตาลจึงบอกวิธีกำจัดโยคีเจ้าเล่ห์ เมื่อพระราชาเสด็จมาถึงตามที่นัดหมายไว้ ก็ปรากฏว่าโยคีเนี่ย คิดร้ายกับพระวิกรมาทิตจริงๆ พระวิกรมาทิตจึงแก้กลโยคีอย่างที่เวตาลได้บอกกับ พระวิกรมาทิตไว้ พระวิกรมาทิตจึงได้ตำแหน่งราชาแห่งพิทยาธรนะคะ และเวตาลจึงให้พรพระวิกรมาทิต แต่ด้วยความเพียบพร้อมของพระวิกรมาทิตย์ที่มีทุกอย่างครบแล้วเนี่ย พระวิกรมาทิตย์จึงขอเพียงให้นิทาน ยี่สิบสี่ รวมถึงนิทานเรื่องปัจจุบันเนี่ย ทั้งสิ้น ยี่สิบห้า เรื่องเนี่ยอยู่สืบไปยาวนานนะคะ ต่อมาเรามาวิเคราะห์เนื้อหาในนิทานเวตาลกันนะคะ คุณค่าของนิทานเวตาลที่เห็นได้ชัดจากการอ่านวิเคราะห์มาแล้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง การใช้สติปัญญาในการไตร่ตรองอย่างรอบด้านนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ข้อสองนะคะ ความมีสติในการแก้ปัญหา ปัญญาเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจไม่สามารถทำให้เราแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะ ต้องมีสติควบคู่ไปด้วยดังคำว่าสติปัญญานั่นเองนะคะ ดังเช่น พระวิกรมาทิตย์เนี่ยที่ต้องเสด็จกลับไปทรงปีนต้นอโศกทุกครั้งทุกครั้งที่เวตาลให้คำถามมานะคะ จะเห็นได้ว่าพระวิกรมาทิตย์เนี่ยใช้ปัญญาแต่ไม่ได้ใช้สติรอบด้านที่จะทำนำตัวเวตาลไปให้สำเร็จนะคะ ข้อสามนะคะ การรักษาคำพูด พระวิกรมาทิตย์เนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่รักษาคำพูด มีสัจจะในคำพูดที่ให้ไว้กับโยคีนะคะ ข้อสี่นะคะ ความเพียรพยายามทำสิ่งใดให้สำเร็จ เห็นได้จากที่พระวิกรมาทิตย์เนี่ยพยายามไปจับเวตาลที่ลอยกลับไปต้นอโศกครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ นอกจากนิทานเวตาลจะให้อุทาหรณ์มากมายแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องยังให้ความสนุกสนานแก่ผู้อ่าน เหตุการณ์ที่น่าติดตาม ปมปัญหาท้าทายให้เราชวนขบคิดขึ้นมานะคะ เรื่องราวทัศนคติบางอย่างทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกแปลกใหม่ จึงอ่านได้โดยไม่เบื่อ นิทานเวตาลจึงได้รับความนิยมเสมอมานะคะ และจะเห็นได้ว่านิทานเวตาลเรื่องนี้เนี่ย เป็นนิทานซ้อนนิทานนะคะ เนื้อหาน่าติดตามเป็นอย่างมากเลยค่ะ อย่าลืมไปอ่านติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริยานุช เรืองขนาบ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาวิเคราะห์คำพูดของคุณชร บูรณหิรัญ ซึ่งเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจหรือไลฟ์โค้ชชื่อดังใน YouTube นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ไปรับฟังคลิปการพูดของคุณชร บูรณหิรัญกันก่อนเลยค่ะ
หินจัด
คุณค่าของก้อนหิน
จัด
เรื่องนี้ มีเด็กคนหนึ่งเขาถามพ่อเขาว่า คุณค่าของชีวิตเขาคืออะไร พ่อเขาก็ให้ ลูกเขาเอาก้อนหินอันนี้ไปเราบอกว่า
ครับ
ลูกไปที่ตลาด แล้วขายก้อนหินอันนี้ ถ้ามีใครถามราคาลูกชูนิ้วสองนิ้วขึ้นมา เด็กคนนี้ก็ไปที่ตลาดมีผู้หญิงถามว่าเอออันนี้เท่าไหร่ เด็กคนนี้ก็ชูนิ้วสองนิ้วขึ้น ผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่าอ๋อ ยี่สิบบาทเหรอ เด็กคนนี้ก็กลับไปที่บ้านแล้วบอกพ่อว่าอ๋อผู้หญิงอยากจะซื้อยี่สิบบาท แล้วพ่อก็บอกว่าโอเคนะลูกเอาก้อนหินอันนี้ ไปที่มิวเซียม
อืม
ตั้งไว้แล้วถ้ามีใครอยากซื้อก็ชูนิ้วสองนิ้วขึ้นมา เขาก็ สองนิ้วขึ้นมา คนบอกว่าอยากจะซื้อสองหมื่น
อืม อ่า
ลูกก็ตกใจวิ่งกลับไปที่บ้านแล้วบอกพ่อว่ามีคนอยากซื้อสองหมื่น พ่อบอกว่าโอเคลูกไปที่ร้านขายของเก่า
อืม
เขาก็ไปให้เจ้าของเห็นเราชูนิ้วสองนิ้วขึ้น
อืมอืมอืม
เจ้าของร้านก็บอกว่า แบบหาหินนี้เจอได้ที่ไหนขอซื้อสองแสน
ฮะ
แต่คนนี้ก็วิ่งกลับไปที่บ้านแล้วพ่อบอกว่าลูกเข้าใจคุณค่าของชีวิตตัวเองหรือยัง
อืม
คือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรา เกิดมามีฐานะมากแค่ไหนหรือว่าผิวสีหรือว่าเป็นชาติอะไร มันอยู่ที่ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้ววางตัวยังไงแล้วใครเห็นคุณค่าในตัวเรา
อืม อืม
ตลอดชีวิตที่ผมโตขึ้นมาหลายคนคิดว่าบ้าหรือว่าคิดว่าเด็กมีปัญหา
ครับ
แต่ว่าพอชอนเจอผู้ใหญ่เจอป้าต้นแล้วแนะนำให้ผมเจอพีช
ฮะ
สองคนนี้ก็เห็นคุณค่าของความคิดผม ตลอดชีวิตผมคิดว่าตัวเองเป็นก้อนหินที่มีคุณค่ายี่สิบบาท
โอ
แต่พอ้ เจอคุณต้น เจอพีชก็เห็นว่าคุณค่าของตัวเองมันมากกว่านั้น ก็บางทีการที่เราอยู่ในที่ที่หนึ่งแล้วคนคิดว่าเราแค่ยี่สิบบาท มันอาจจะไม่จริงเราอาจจะเขาแค่อาจจะไม่เห็นว่าเรามีค่าสองแสนก็ถ้าคุณอยู่ในที่ที่คนไม่เห็นคุณค่าของคุณผมแนะนำออกไปเลย ไปหาคนที่เห็นคุณค่าของคุณ
ค่ะ จากที่ได้ฟังคลิปการพูดของคุณชอนบูรณหิรัญนะคะ ก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่า ซึ่งเขานะคะก็ได้สอนถึงคุณค่าของคนว่า ถ้าเราอยู่ผิดที่เนี่ย ต่อให้เราจะทำดีสักแค่ไหน ต่อให้เราจะมีความสามารถแค่ไหน หรือจะสวยจะหล่อสักแค่ไหนเนี่ย ยังไงก็ไม่มีใครเห็นค่าของเราอยู่ดีค่ะ ถ้าเราอยู่ถูกที่ ยิ่งเราพัฒนาหรือพยายามทำให้ดีขึ้น และถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ย คนก็จะยิ่งชื่นชมเรา และเห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้นด้วยค่ะ ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าอยู่ที่ไหนแล้วไม่มีค่า ก็แค่ออกมาแล้วไปหาคนที่เห็นค่าของเราดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญาอ่านหาร รหัสประจำตัวนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ วันนี้นะคะจะมา อ่านวิเคราะห์ หนังสือพิมพ์โดยหัวข้อ คิวเทโอป้าลั่นไม่เอาทีมงานเก่า เปิดรับสมัครสมัครพนักงานใหม่ค่ะ โดยนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลี คิวเทโอป้าโพสต์คลิปขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับ ก่อนยืนยันไม่รับทีมงานเก่ากลับมาทำงานแน่นอน พร้อมเปิดรับสมัครสมัครพนักงานใหม่ค่ะ ทั้งหมด จากกรณีนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลี คิวเทโอป้า ออกมาเล่าเรื่องราวหลังจากโดนทีมงานฉกของไปขายและยังเอาข้อมูลจากทางบริษัทนะคะไปขาย มีการแฉเรื่องการเงินทำให้เกิดความเสียหาย แต่ต่อมาฝ่ายทีมงานชุดเก่านะคะ ได้ชี้แจงโดยอ้างว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดและอยากเจรจาเพื่อขอกลับไปทำงานร่วมกันอีกครั้ง เกี่ยวกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม คิวเทโอป้าได้โพสต์คลิปอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก่อนกล่าวขอบคุณชาวเน็ตและแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้รู้สึกดีมากๆ เพราะไม่เคยได้รับกำลังใจมากมายขนาดนี้มาก่อน สำหรับคำถามที่หลายคนอยากฟังก็คือ จะรับทีม จะรับทีมงานชุดเก่าเข้ามาทำงานอีกหรือไม่นั้น ตนขอบอกตรงนี้เลยว่าจะไม่รับกลับมา ตนเสียเวลามามากพอแล้ว หลังจากอ่านข่าวของพวกเขา ซึ่งก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี แต่ก็รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้มีความจริงใจต่อตนเลยค่ะ แล้วคิวเทโอป้านะคะ ยังบอกว่า คือจริงๆเวลาเพียงสองเดือนมันก็เป็นเวลาที่นานพอ แต่ไม่กลับ แต่กลับไม่มีใครมาขอโทษ ผมเลย พูดตรงๆ ไม่อยากยุ่ง เสียเวลามามากแล้ว เสียทั้งงาน เสียทั้งสภาพจิตใจ กว่าผมจะถ่ายหนึ่งคลิปออกมาค่อนข้างจะทำนะ ทำใจนานมาก ผมอยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีครอบครัวใหม่ อยากมีทีมงานใหม่ คอนเทนต์ที่มีคุณภาพ ไม่อยากอยู่กับคนที่มาทำร้ายเรา ตอนนี้นะคะ รับเปิดรับสมัคร เปิดรับสมัครพนักงานใหม่ทั้งหมด ใครสนใจเข้าไปดูได้ที่ที่แฟนเพจ คิวเทโอป้า ขอคนที่จริงใจทำงานกับผม ค่ะ โดยการอ่านการอ่านหัวข้อข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่คิวเทโอป้านะคะ โดนทีมงานเก่านะคะ ไม่มีความจริงใจต่อตนเองเลยค่ะ เลยทำให้เขารู้สึกผิดหวังและอยากที่จะเริ่มต้นกับพนักงานใหม่กับครอบครัวใหม่ของเขาอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ